สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคณิตคิดสั้น รายการที่เราจะเอาโจทย์ สอบเข้าแข่งขันเอามาทำกันให้ง่ายที่สุดในเวลาที่เร็วที่สุดครับ ในคลิปสั้นๆ ไม่เกินนาทีนึงเนี่ยเราจะได้รู้กันว่าข้อสอบต่างๆ ข้อสอบเข้าเนี่ยทำกันยังไง อย่างข้อนี้ฮะไปดู ซื้อ wristband สวนกุหลาบมาในราคา 200 บาทนำไปขายขาดทุน 20%ซื้อกระเป๋าสวนกุหลาบในราคา 500นำไปขายขาดทุน 20%รวม 2 ชนิดขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ ตอบ 20%ไม่ต้องคิดใช้ความเข้าใจล้วนๆ ถ้าสมมติว่าเราคิดใช่ไหมถ้าคิดนะ 20% นำไปขายขาดทุน 20%แปลว่าต้นทุนเนี่ยเรา 200 ขาดทุน 20% ก็ขาดทุนไป 40 บาท โอ้อันนี้คิดเร็วเกินไปไหมถ้าวิธีตรงก็คือ 20 ส่วน 100 คูณ 200 ตัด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  2 ไม่คูณ 20 ก็ได้ 40 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย 20% เนี่ยเราก็คิดไปเลยว่าร้อยละ 20 200 ก็ต้อง 40 อ่ะได้แล้วนะขาดทุนไป 40 บาท ต่อมา 500 ขาดทุนไป 20% ร้อยละ 20 500 ก็ต้องขาดทุนไปอีก100หนึ่งรวม 2 อย่างขาดทุนไป 140 จากต้นทุนรวมทั้งหมด 700 ตัดกันก็ได้ 1 ใน 5 ซึ่งคูณ100ก็จะคิดเป็น 20%นี่คือวิธีตรงๆครับ แต่เราไม่ต้องใช้วิธีนี้ครับ จริงๆแล้วเราแค่เข้าใจมันครับว่า ไม่ว่าของจะมีทั้งหมด 10 อย่าง 100 อย่าง ถึงแม้ต้นทุนจะแตกต่างกัน ถ้าเราคิดทุกสินค้าเลยมันขาดทุน 20% หมดเลย สุดท้ายแล้วผลรวมมันก็ยังขาดทุน 20% อยู่ดี เช่นเดียวกันกับกำไรฮะ ถ้าของ100ชิ้นแตกต่างกัน ทุกตัวกำไร 10% หมดเลย สุดท้ายก็จะกำไร 10% งงไหมฮะ ง่ายๆ จบในข้อนี้ไม่ต้องคิดมองโจทย์แล้วตอบเลย ตอบว่า ขาดทุนอยู่ 20% ครับ